เมื่อพบเจอกับผู้ถูกผีเข้าหรือวิญญาณสิงสู่ ควรทำเช่นไร หนึ่ง ไม่ควรเอาพระคล้องคอ สอง ไม่ควรพาไปหาผู้มีอาคมขับไล่ สาม ไม่ควรพาไปหาหมอหรือโรงพยาบาล สามอย่างนี้ยิ่งจะทำให้ทุกอย่างแย่ลง และหนักขึ้น ควรแก้ไขคือ หนึ่ง ควรให้บุญ ยิ่งให้บุญมาก ก็ยิ่งคลายลงไป สอง ให้บุญแล้ว บอกว่าเมื่อได้รับบุญแล้ว ก็ให้ออกไปจากร่างนี้ หรือพูดคุยเพื่อถามหาความเป็นไป สาม เมื่อเขาได้รับบุญมากพอเขาจะพูดด้วย สี่ เมื่อพูดด้วยก็จะ กลับไปสู่การแก้ไขที่ดีทั้งสองฝ่าย เขาก็จะออกไปจากร่างผู้สิง